สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใหม่ นะคะมาแล้วสูตรหวยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสูตรเลขวิ่งแม่นๆนะคะของเซียนใหม่ แล้วก็สูตรเลขล็อก ในตารางนะคะ เข้ามา ลงมา4งวดติดนะคะ ของเซียนใหม่นะคะเข้ามาตลอดนะคะแล้วก็ งวดนี้นะคะเซียนก็มั่นใจเหมือนเดิมนะคะในสูตรวิ่งนะคะมีเน้นด้วยนะคะเน้นไปกลับนะคะ วันที่15เนาะมันมาเปลี่ยนเป็นวันที่19เนี่ยมาเขา4 4มาเนี่ย ไม่มี2 4เลย4มาหลายดิงวดที่ผ่านมานะคะ ทั้งวันนี้ แอดก็ได้ตัดออกนะคะเหลือแค่57 20698นะคะตัวที่3 9726นะคะก็มันจะเป็น1657 0698 9726 6ตัวมันยาวนะคะก็ได้ตัดออกมาเหลือแค่4ตัวเป็นล็อก4นะคะก็ จับขึ้นจับลงนะคะหรือว่า หาตัวเด่นนะคะหาคู่ เด่น6เด่น0เด่น9นะคะมี6 7 6 9อันนี้แอดเอามาจับนะจ๊ะ6 9 0 9 9 8 8 6 5 7 0 6 7 8 9 5และ26 26 26 9 8 5 7เนี่ยเป็นตัวเด่น นะคะตัวนี้ ตัวเด่น เด่นนะคะวิ่ง6นะคะรองที่เลข0 706 109 609นะคะ เด่น6เด่น0เด่น9ท่านผู้ชมก็อภิจารณานะคะเลขสูตรล็อก4ตัวมีงวดที่3ที่4นะคะงวดที่4นะคะ จับขึ้นจับลงเถอะท่านผู้ชม ของเซียนใหม่นะคะวันนี้มาแล้วสูตรหวยนะคะล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนี้ นะคะของเซียนใหม่เพิ่นจะให้ตัวใดเนาะมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะจะมาชน ของเซียนบ่เซียนของ เซียนใบเซียนปีเซียน พอหิ่งนะคะ สูตรของเซียนใหม่นะคะสูตรหวยล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะเด่นวิ่ง8กับ9นะคะแล้วก็8ก็มี81 84 9ก็มี90 98นะคะ ตัวที่เซียนวงกลมให้นะคะเซียนให้ไปกลับรำเดอร์นะคะ1881แล้วก็0990นะคะตัวเซียนมันว่าให้ไปกลับน้ำนะคะ แล้วก็เบิ้ล88และ99มา ถ้าเกิดมากก็สีมาเก้ามาเปอร์เซ็นต์นะคะ99 ประเทศเปอร์เซ็นต์ให้ตรงนี้9 9กับ8 9984 8190นะคะชุด4ตัว กัน9185 91กับ85 8มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะงวดนี้นะคะท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะแนวทางของเซียนใหม่มั่นใจเหมือนเดิมนะคะ8 1 1 8เพิ่นให้เน้น แล้วก็0990เนี่ยก็คือไปกลับน้ำกันนะคะ แล้วก็ ให้เฮงให้ปังนะคะกันต่องวดแนวทางนะคะของเซียนนะคะ แล้วก็สรุปแล้วก็ ของเซียนใหม่นะคะ เลขเซียนนะที่มาชนกันนะคะชนแล้วต้องมาทุกงวดนะคะ ก็ ชื่นชอบแนวทางนะคะของเซียนใหม่ก็ตามนะคะไม่ชอบผ่านนะคะก็ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะส่วนคำนวณหวยนะคะไม่เข้าไม่หลุด นะคะก่อนจะลงทุนนะคะก็มีความเสี่ยงสูงนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปเซียนใบ แล้วก็สรุปโค้งสุดท้ายนะคะของเซียน